ลำไม่อยากผัก สูบเสร็จก่อน ลืมสูบเสร็จ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้ มันคืออย่างนั้นลูก
ยำมาม่าใส่เล็บมือนาง
เล็บมือนางเนาะโอ้แม่แกหิวตายลูกละ
ก็คือตีนไก่นั่นเอง
ตีนไก่แกแต่เจ้านี่ปุ่นน่ะ
ยายก็ ตีนยายก็
กินใหญ่ขนาดเลยอ่ะแกเองเนี่ยนี่พี่น้อง
ใจฟันแทะเอาแหละ
ใส่ฟันแกเอาเคี้ยวเคี้ยวฟันนะลูก
โอ้ พอพริกด้วย
โอ้ โอ้คนมาคือแฟนคลับพอแล้วขึ้นมาขึ้นมาโอ้ เลิศสมันแตนเลย
กินคนเดียวนาน
กินคนเดียวนะน้องแตงไทยกินคนเดียวด้วยนี่
ดู
โอ
ตีนใหญ่มาก
้ตีนใหญ่มากเลยปุ่นน่ะ โอ้
พริกเป็นแกนๆเลยนะ มันก็
เอาแม่ก็กลืนน้ำลายตัวเด้อ โอ้ยตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งใส่อันปลาไซมอนพร้อมใส่ขนมเส้นใส่อันตีนไก่พร้อมบ่ ปุ่นน่ะปลาไซมอนมันตำไม่ได้เดี๋ยวมันสิแหลกไงมันสิแหลกมันต้องคนเอาปุ่นน่ะโอ้ขึ้นมา ปลาไซมอนปลาไซมอนพี่น้องเอ้ยปุ่นน่ะแล้วก็ตีนเล็บมือนาง มันตีนยายชมพู่เด้ตีนเล็บมือนางปุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันปุ่นน่ะ เป็นแต่แซ่บพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาโอ้ย นี่น่ะเลือดสมันแข็งตำบักหุ่งกินคนเดียวได้นี่ลูกผัวบ่เกี่ยวได้นี่น้องไทยกินยำเล็บมือนาง ยายชมพู่ก็กินนั่น ส้มตำปุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย นี่น่ะเลือดสมันแข็งพ่อใหญ่ก็นอนปุ่นอยู่สระว่ายน้ำปุ่นน่ะโอ้สีสวยก็ลูก
ที่สวยมาก
แม่ก็กลืนน้ำลายตัวเด้อโอ้ยโบยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นตะแซ่บบ่ ขนผักมาเป็นสวนเลยพี่น้องเอ้ยปุ่นน่ะ เลิศสมันแตนพี่น้องพี่น้องหิมะบัดที่นี่มันลุยน้ำกันแต่พี่น้องมาแล้วสมันแตนแล้วปูหนีปีกันปูหนีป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 ีแซ่บเลยปูหนีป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 ีแซ่บเลยมาซอยเผ็ดแน่โบ้พี่น้อง เลิศสมันแตน มือใดกับมือนั่น สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันบ้าจ้าคอยกันสบายดีอยู่ ขนม แก้เผ็ด มันแสบมันนัวมันแสบแบบมันเลิศสมันแตนไหมชี้สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสู้คน มาแล้วลูก ทั้งกินทั้งไห้น้องไทย กินยำเล็บมือนาง เฮ็ดเองแซ่บเองเผ็ดเองบ้าเลยสมัยแต่เลยปะ เบิ่งเอา ส้มตำเล็บมือนางไซมอน มันเลิศพี่น้องมาที่นี่มาโซยกันโซยกัน มาสิมาโซยกันโซยกันได้ฟ้อนกัน ออกมาโซยออกมาโซย มาโซย ยำตำส้มตำเล็บมือนางกับปลาไซมอนกับยายชมพู โอ้โหเลิศสมัยคนงามเฮ็ดจังไรก็งาม คนสวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด ใช่ไหมลูกเลิศสมันแตนโอ้พี่น้องน้องแตนน้องแตนเผ็ดเราบ่ได้ อันนี้เป็นมัน มะละแล้วก็ผัก อย่างอื่นกินอันนี้ก่อนน้องกินบักแตงกัดควบๆด้วยลูกบักแตงแก้เผ็ด
กินไปนั่งกับอิ่มไปอ่ะ สุดยอด
เลิศ อืม แซ่บ แซ่บครับ กินหมดก่อนลูก โอ้กินหมดอ่ะ เผ็ดครับน้องถ้ากินเผ็ดบ่ค่อยได้ ด้วยสมันแต่เลย ลองไปละ ปลาแซลมอน เลิศเหมือนกัน
เฮ็ดแต่หยุดบ่ได้
มันลำ เอาแท้บอกว่าเผ็ดแต่หยุดบ่ได้มันลำ ตีนไก่เล็บมือนาง ตั้งแกะมื้อเช้าเนี่ย แกะเป็น2 ชั่วโมงพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยตีนไงค่ะ ปลาแซลมอน เคี่ยวพริกออกมันเผ็ด แม่ลูกกินอิ่มแล้วห้องน้ำคนละห้อง ห้องจองข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างมันใกล้ดี เล็บมือนางสะใจไหม
ลำ ไม่อยากพาก สุบเส้นก่อน ลืมสุบเส้น เลิศมันใจ ใจจะตัด เห็นแล้วแบบนี้ แฟนคลับบอกว่ายาย ไหนบอกว่า ปีนี้จะลดหุ่นสั่น กินอิ่มก่อนค่อยลด อย่าไปเว้าดังเพิ่นสิได้ยิน <laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่ <laughs> แม่นบ่พี่น้องเรื่องกินเรื่องใหญ่กินอิ่มก่อนค่อยลด มันดี
เป็นหวาน
มันดีมันหวานน้อยมันเข้าไม่ได้เลย
เปิดประตูแล้ว
เผ็ด แตงล้ำเนาะหวานกรอบเนาะมันสดอยู่
เผ็ด
เผ็ดมือนั่ง ปลอดภัยไร้สารพิษเฮ็ดเอง เลือดแต่ไม่กันลอง เนื้อเริ่มแตกแล้ว น่าจะมองๆอ่ะมันเผ็ด พริกพริก
กินกำตาสองกำกับอิ่มมาแล้ว
ตามได้หมดตั้งแต่มากินสองครั้งก็อิ่มเลย
กำแต่กำว่ะ หน้าเหมือนปลาทอง
น้องแม่ใครหัว มันจะสมัคร
กระแตกกัน หน้าเหมือนปลาทองเลย
น้องอันนี้ใส่บดีดูแม่ใครหัว มันติสมัครมาดิโอ้เผ็ดแห้งไปหน่อย เผ็ด
กับเพชรเลยกัน
เผ็ด
โอ้เพชรกับกินติ๊กติ๊ก เพชรเพชรเพชรอะไรกับกินติ๊กติ๊ก
ใจเหมือนละอ่อนน้อยนะน้องเนาะสมัยที่น้องเป็นละอ่อนน้อยนะว่าเพชรนี่น้องย่างนี้เลยนะลูก มาแล้วนี่น้องใหญ่ขึ้นน้องบ่ลวกไงว่าเพชรกินติ๊กๆนะแม่กับลูกไง กินหมดยังลูกแม่พอแล้ว มันเต็มถ้วยเขา
กินเร็วมาได้อ่ะ
มันจะได้บนยมสักเดียว กินคำใหญ่ๆยังแม่
กินยังแม่สองคำกับ
กินคำใหญ่ๆยังแม่สองคำเดียวเลย
กินเหมือนรีบอ่ะ
รีบกินรีบอิ่ม มันยากการ แต่แม่ที่แม่นี่น้อยๆนะ กินข้าวกับบอกกับแม่ บอกกับแม่ของแม่นะ ตากับยายป่ะ แต่แกกินฟังกินนี่ ฟังไปไหนแต่ว่า เป็นยาการ <laughs> กินข้าวใหญ่ๆกินข้าวน้อยก็โดนด่ากินข้าวต้องกินข้าวใหญ่ๆต้องกินฟ้าวๆ นี่การ ยาการจ่าก็โดนเรียกนะ บอกเรียกก่อนมันทุกข์บ่ ฟังยักฟังแล้วก็ตามเปิ้น สมัยก่อนลำน้าเป็นเดือนเลยเนาะ ลำน้าปลูกเข้า สมัยนี้เขายากแค่ อาทิตย์หนึ่งกับเซ็ต สมัยก่อนมันจะมีรถนะ เอาคนเอาควายไถ เป็นเดือนก็จะเสร็จ เนี่ยนะ เป็นเดือนนะสมัยก่อนนะมันฟังกับนี่ เนี่ยยังกับฟัง ฟังได้นะ มันก็เลยติดนิสัยไง มันยังฟัง บางครั้งการันตีเลยนะว่า
แซลมอนล้ำก่อน
แล้วก็
แซลมอนล้ำก่อน
น้ำแซลมอนหวาน มันหวาน พริกหลายผดเอาพริกออก ไม่อยากผักบ่นังกลางแปลง
อีหยังก็
บ่อยากผักเพราะว่าบ่ให้หนังกลางแปลง
อ๋อ
มันรู้จักหนังกลางแปลงเหรอ เป็นจังได
ก็หนังที่เขาเปิดกลางแปลง ที่มันเป็นโปรดิเขาเรียกว่าอะไรอะโปรเจคเตอร์ ก็
โปรเจคเตอร์คือหยัง
โปรเจคเตอร์
บ่รู้จัก <laughs> บ้านนอกเขาบ่รู้จักโปรเจคเตอร์
ก็จะมันเหมือนสกรีนผ้าใหญ่ๆอ่ะ
เหรอ
มันก็ มันก็นั่งดูข้างนอก
เหมือนที่เราไปพอในรถ
อืมอืมอืม
สมัยก่อนนี่พวกแม่ไปปูสาดนั่งพอกัน แต่สมัยน้องตอนนี้
นั่งรถดู
นั่งในรถดูหนังกลางแปลง
ไม่กินต้องครบก่อน
อืม
ไม่กินต้องครบ
อืม
น้ำมันปลาทอง
ลูกกับแซวแม่นี่ดีเลย ใจไม่ดี
นี่น้ำมันปลาทองเลย อะ ไม่เห็นปลาทองค่ะ แคปซิกันค่ะ
ไปหมดยังลูก
เพชรขนาด
นี่วันอาทิตย์ น้องชายกำลังเลิกงานได้มันกินข้าวเที่ยงกับแม่ อากาศมันร้อนแล้วน้องเนาะ
โอ้30ปลายแล้วเนี่ย
ปกติวันอาทิตย์เนี่ยน้องชายเลิกงาน งานอะไรนะงานพาร์ทไทม์ งานพาร์ทไทม์ภาษาไทยเขาว่าอย่างไร
กับผ้าทำ กับภาษาไทยกับว่าผ้าทำสิคะ
ก้าวหูเหมือนกัน พาร์ทไทม์บ่
กับผ้าทำกับผ้าทำ
ก็ ที่วันนี้เป็นชั่วโมงเนี่ย เขียนยังไง
นก
โอ้โหนกอย่างมันตัวใหญ่เลย ปกติถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่นะน้องชายเลิกงานช่วงพาร์ทไทม์ช่วงบ่ายๆเนี่ย เราจะไปกินข้าวกันเนาะสอนอาหารกินข้างนอก
มาห้วน
บัดนี้มันร้อนก็ไม่อยากไป อยู่บ้านดีกว่า หรือกินอยู่บ้านนี่แหละ แต่น้อยก็ไปพากันไปต้นน้ำนี่ตัว กับพ่อใหญ่ น้องชายกับสีพุ่นอ่ะเขาไปนอนเว้นพุ่นอ่ะ นอนเว้นปันผู้เฒ่า
แม่เหมือนบอกแฟนคลับแล้วมันเขียงตกใส่เขา
มันหวาน หัวเข่าน้องไทยเขียงตกใส่ขา เขียงตกใส่หัวเข่าเขียวหมด
เขียวเลยทั้งเขียวทั้งม่วงทั้งดำ
ทั้งเขียวทั้งหมดเป็นจุดเป็นจุดอ่ะ เหมือนพายยำมันจะพายยำก็
คืออะไร
สมัยก่อนนะ ถ้าเขานอนชันหัวเข่านะพายจะ
ชั้นหัวเข่า
นอนชันหัวเข่า
คืออะไร ย่อหัวเข่าเอง
ภาษาไทยเขาว่าชันหัวเข่าไปจ้ะ
ผมรู้จัก
น้องไทยบูจักมันมาอยู่กรุงเทพโดนก็เลยไม่รู้จักคำว่าชันหัวเข่า
ฉันของเขา
มาเขานอนน่ะ เขานอนอย่างนี้เขาชันขาขึ้น เนาะ เพราะว่าผายจะย่ำ ผายจะกินขาเขามันจะเขียว มันก็ขาน้องเขียงตกใส่เขียวมืด
เขียงตกใจมันจึงจะล้มนะเอาเขาหับเฉยเลย
เอาเขาหับเฉยไป ถ้าเราบอกเขาหับน้ำตกที่ตีนน้องตีนหักเลยนะ อันนี้ตีนนะ ที่ดูบางหน้าลง
แล้วแกงม่วงปะ เปรี้ยวมากเลย
ไปแล้วกันลูก
โอเค
จะพอบ่เหมือนน้องไข่เผ็ดแห้ง
ผักบุญแล้วเนี่ย
น้ำอยู่สม เอาว่าน้ำสมลูก
น้ำส้ม
น้ำส้ม
เอ๊ะ
ไม่รู้ที่ไงมันเป็นเผ็ด
ไม่รู้
บอกเอากันลูกแม่ดูนึง
กินไปเถอะ เดี๋ยวก็ไม่กินมาอิ่มเลย
เผ็ดดีพี่น้องเผ็ดกระดองเผ็ดกระดองกันแน่โอ้พี่น้องเอ้ยเผ็ดเผ็ด